พักที่เริ่มบานไปหมดแล้วถ้าบอกเก็บตอนนี้นี่ถือว่ามันจะบานไปหมดทัวตนก็กลำไยนี่ถือว่าออกพุ่มออกยอดลายมันเขียวงาม โดยสบายดียินนีตตอนรับข่าสซูซ่องบารสองแะแนลเส้นเก่าเส้นเคยเนาะคลิปนี้ก็บ่ารสองจะพาเพื่อนๆไปเก็บพักเก็บพักที่อยู่ในบ้านของข่อยนี่เองเนาะพักที่เพราะว่ามันพักที่มันจะเริ่มบานเริ่มบานลายแล้วมันจะบานไปทั่วทุกต้นเลยสิมาเก็บเอาพักเนาะถ้าบอกเก็บรอบนี้นี่ถือว่าบดิก,กน พงฮีเนาะมันจะบานแล้วก็มันจะแก่ไปเก็บพังฮีกันเลยติดตามบ่าสองไปเนาะเพราะว่าซวงนี่มันจะมีหมอควันลายหรือว่าเป็นทะเลหมอควันเนาะทุกคนตรงหน้านี่ก็เอว่าลดูลดูห้อนเนาะราดูแลดูแรงใบไม้ก็รลนเต็มไปหมดแต่ว่าไปปลาไปพู ไปยังก็สุดแล้วแต่เก,ก็ต้องให้มีความระมัดระวังสูงเนาะทุกคนเพราะวา่าหยานไฟไหม้ลามปลาโอเคบารองก็ได้เก็มก็เกม็มอ่าพัสดุอุปกรณ์เนาะคือคุหนึ่งนวยแล้วก็คือมีดเนาะหรือว่าผ้าดงหนึง่งเื่อที่จะมาทำการสังหารหรือว่าจัดการ กิ่งยิงงาของพักเี่เนาะนี่อย่างทีทุกคนเพื่อนๆได้เห็นน้ากันนี่เนาะพักเี่ก็ใบของมันก็เริ่มบานแล้วก็ใบมันจะบานใหญ่มันจะแก่แล้วบอบสมัรถกินมันได้แต่ว่าต้องเลือกเอาที่ใบอ่อนๆเท่าทีเขากินได้ก็พอมีบางส่วนเนาะมันอ่อนแดแล้วก็มีใบแก่แดบนี้ก็ จะไปตัดเอาเก่งพักเหมาแล้วก็เกมทําการเอาไว้ขั่วเรือว่าแกงต้มแกงพัดมายังก็สสุดแล้วแต่เนาะได้หลากหลายเมนูหน้าตาของพักเหี็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ตรงกร่อนนี่อีกส,สองสามมือสี่มือก่อนนี่ถือว่ามันกําลังจูแล้วก็กําลังพอดีกินขนาะเนาะแล้วก็คอยกับบ่อท่านบอ่อท่านเนาะได้มาเก็บบอ่อท่านได้มาเก็บเอาแต่ว่าตอนนี้ได้โอกาสท่านแล้วก็มาเก็บเนี่ถือว่ามันใบของผักขี้มันจะบอ่บอบ่อค่อยถ่าบอ่อค่อยถ่าเฮาเนาะแต่ว่ามันก็เริ่มบานไปทุกมือทุกมือนะเนาะทุกคน ก็เลยมือน,นี่ก็ตั้งใจว่าจะมาเก็บเอาพักหี่เอาไปคั่วหรือว่าแกงกินเนื่องจากว่าผ่านไปหลายมือมันก็จะเริ่มบานไปทุกมือทุกมือเนาะสำหรับเมือน,นี่ก็จะมีพ่อเก็บให้ได้เก็บอยู่แต่ว่ามันก็มีมันก็มีใบอ่อนอยู่ค่วก็เอาเกมเอาใส่พักหิ่ของเราในตัดลงมาเก็การเก็ไว้ก่อน ก่อนที่จะเปิดคลิปเนาะทุกคนตรงสามมื่อก็กิกกนบ่ใดแล้วมันใบแก่เนาะอันนี้ก็ยังพ่ออ่อนนะก็พอเฮ็ดเมนูเฮ็ดกินได้อยู่เนาะเพราะมันมันก็มีใบอ่อนอยู่ว่าแต่ว่าคอยจะบบ่ตัดแล้วเนาะเพราะว่าตอนเศ้านี่ก็ตัดก็เก็บว้พีทีเอมห้อยก็จะมาปิดเอาใบาหรือว่าเก็บพักกันเลย 嘿咯，阿嘿。 นี่ใบอ่อนก็ยังมีพอมีอยู่สำนีถือว่ากินได้อยู่ใบอ่อนมันก็บ,บก่ได้แก่จนเกินไปเนาะใบทีแก่เขาก็บ่เอาเนาะเอาแต่ใบอ่อนใบทีเขาสามารถกินได้หะน,นะเนาะทุกคนสำนีมันก็บ,บ่บกก่แก่แล้วมันก็อ่อนอยู่สำนีพอดีทุกคน เดีด๋วยวใบกำลังนุมน่มๆเก็บใดส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพยายามเก็บให้มันหมดนี่เนาะเพราะว่า เอาไว้กินลายมือแต่ความจริงนี่เก็บเอาไปนึ่งเอาไปนึ่งแล้วก็เอาไปตากแดดเนาะได้กินเด้กินเก็บไว้กินโดนๆน,นะเกือบเป็นปีสองปีก็สามารถกินได้เนาะเก็บพักที้ เก็บพักที่ตอนเศร้าๆเด้อตอนนี้ยังเป็นตอนเศร้าเนาะเก็บพักที่ สามารถกินดิบได้เนาะทุกคนกินดิบได้อยูอม่มันจะออกรสชาติแบบว่าฟ,าฟ,าฟาัดฟ,าฟ,าฟาัดน้อยนึงสามารถสามารถเอาไปกับแกวกับยังได้เนาะกินดิบกินดิบได้ ได้คู่นึงนี่ได้ประมาณคู่หนึ่ง่อยจะเก็บเอาสาทีสามพอดีเนาะเก็บเอาสาพอดีกินแล้วก็เอาพอประมาณจะบอกเอาลายเกินไปเนาะนี่อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นกิ่งของพังหี่ แต่ก็ยังคงเหลือยังเหลือมีส่วนหนึ่งเนาะเหลือบางส่วนแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งบ่อสองได้เก็บเอาได้ประมาณสามน้พังฮี่เอาสามทีสามกินได้เนาะหรือว่าเอาสามทีพอประมาณบ่อองจะเอาแต่สามน้พอสามนี้ก่อนเนาะ เห็นบอกทุกคนมันก็เรื่มบานแล้วพังฮี้มันจะมีกาบสมเนาะแต่ว่าอันนี้มันบานแล้วก็ไ่ค่ยบ่มีกาบสมปันไดเพราะว่ากาบสมมันจะหล,ลนหล่นมดเนาะถ้าเอาตอนหยดมันในน้อยจุ่ๆเนี่จะมีกาบสมมันจะคักอยู่แต่ตัวนี้ก็พอมีกาบส้มป้นไปเล็กๆหน่อยเนาะ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บพังหี่ได้พอสามกินเก็บพอประมาณเนาะเอาลายก็จะบ่าดแสบเนาะเอาหน่อยนี่เพราะว่าของดีมีหน่อยก็ถือว่าไห่แสบอยู่นี่มาพร้าวไทยนี่ก็บ่อซองก็จะขอลำลาลาคลิปนี้ไปก่อนเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็มาเก็บเอาพังฮี่เนาะพังฮี่ก็เริ่มบานบานไปหมดทุกคนอีกเต็มน้อยนึงก็สามารถกินได้เนาะเพราะว่ามันจะเริ่มแก่ไปก็คือตอนนี้ก็พอดีกินพอพอได้อยู่เนาะพอดีกินได้อยู่โอเคถ้ามาร์คคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฝากเป็นกำลังใจให้บ่สองคือเก่าเนาะเพื่อจะได้มีแหงชิดแหงใจ อ่าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหนะ้าสบายดีพุ่มต้นใหม่ของกกลำไยนี่ทวายออกพุ่มออกยอดลายมันเขียวงาม